มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ว่าเร็วๆนี้สรยุทธ์น่าจะได้ออกมาจากเรือนจำในลักษณะของการพักโทษนะ พอมาถึง 5 ธันวาคมก็ได้รับพระราชทานลดวันต้องโทษเป็นครั้งที่ 2 จาก 6 ปี 24 เดือนนะครับ เหลือแค่ปีเพียง 2 ปีกับอีก 8 เดือน พอเข้าสู่ปี 2564 กรณีของการพิจารณาว่าจะได้รับการพักโทษกรณีพิเศษเนี่ย ขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ นั่นก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน คุณผู้ชมก็ดูคุณสรยุทธ์กับคุณสมศักดิ์สิครับ ค่อนข้างมีความใกล้ชิดและก็สนิทสนมกัน ในระดับ ไม่ปกติเหมือนนักโทษคนอื่น จึงฟันธงได้เลยครับว่าเร็วๆนี้มีความเป็นไปได้สูงจะมีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา มีความเป็นไปได้หมด หลังจากที่ปรากฏข่าวกันออกมานะครับว่าคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังนั้นเนี่ยเตรียมที่จะออกจากคุกมาใช้ชีวิตภายนอกเหมือนคนปกติทั่วไปในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าหรือว่าปี 2564 หลายคนก็สอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไร ล่าสุดเนี่ยนะครับผมไปตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงมาแล้ว แล้วก็พบว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ว่าเร็วๆนี้สรยุทธ์น่าจะได้ออกมาจากเรือนจำในลักษณะของการพักโทษนะ ไม่ใช่พ้นโทษนะครับพักโทษคือยังมีโทษอยู่แต่ว่าเป็นลักษณะการพักแบบพิเศษ ที่สามารถออกมาใช้ชีวิตภายนอกเรือนจำแล้วก็อาจจะมีการติดตามตัวรายงานตัวให้ได้รับทราบว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรเป็นกรณีพิเศษนะครับที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นอย่างไรและทำไมต้องใช้คำว่ามีความเป็นไปได้สูง คุณสรยุทธ์เนี่ยเข้าคุกตอนเดือนมกราคม นะครับถูกตัดสินจำคุกทั้งหมดเนี่ย6 ปีกับอีก24 เดือน6 ปีกับอีก24 เดือนนะครับ ติดคุกมาเรื่อยๆแหละครับแล้วก็มาจนถึงช่วงเดือนสิงหาคม วันที่ 12 สิงหาคม ได้รับพระราชทานอภัยโทษลดโทษมา ครั้งหนึ่งแล้ว และพอมาถึง 5 ธันวาคมก็ได้รับพระราชทานลดวันต้องโทษเป็นครั้งที่2จาก2ครั้งที่ผ่านมาล่าสุดอธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกมายืนยันนะครับว่าคุณสรยุทธ์นั้นเหลือ โทษเนี่ยแค่เพียงจาก6ปี24เดือนนะครับเหลือแค่ปีเพียง2ปีกับอีก8เดือน ไม่ถึงปีนะครับ เมื่อเกิดการพระราชทานอภัยโทษลดโทษเนี่ยนะครับจาก6ปี24เดือนพูดง่ายๆก็ประมาณ8ปี ผ่านมาไม่ถึงปีได้รับการพระราชทานอภัยโทษซึ่งถือว่ามี ความสำคัญมากๆสำหรับนักโทษที่ ได้รับสิทธินี้นะครับ จากเกือบ8ปีลงมาเหลือแค่เพียง2ปี8เดือนเอาตรงนี้ก่อน ทีนี้พอเข้าสู่เงื่อนไข2ปี8เดือนปุ๊บเนี่ยนะครับ อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่า หลังจากนี้พอเข้าสู่ปี 2564 กรณีของการพิจารณาว่าจะได้รับการพักโทษกรณีพิเศษเนี่ย ขึ้นอยู่กับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ นั่นก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน มีเงื่อนไขมีหลักเกณฑ์การพิจารณาและการอนุมัติแน่นอนแต่อำนาจเป็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ถามว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วทำไมมันถึงมีน้ำหนัก คุณผู้ชมก็ดูคุณสรยุทธ์กับคุณสมศักดิ์สิครับ ค่อนข้างมีความใกล้ชิดและก็สนิทสนมกัน ในระดับ ไม่ปกติเหมือนนักโทษคนอื่น เพราะตอนที่ เกิดการระบาดโควิด แล้วก็มีข่าวว่าโควิดเข้าไปในเรือนจำคุณสมศักดิ์ก็ ใช้ทักษะการสื่อสารของคุณสรยุทธ์เนี่ย ช่วยอธิบายความช่วยทำรายการข่าวแล้วก็ถ่ายทอดไปตามเรือนจำต่างๆทั่วประเทศเนี่ย ให้เกิดความเรียบร้อยได้ นับตั้งแต่วันนั้น ก็เกิดเป็นรายการพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยนะก็คือให้นักโทษเนี่ยจัดรายการ แล้วก็เอารายการเนี่ยมาเผยแพร่ นอกเรือนจำ ตอนแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของ นักโทษเรื่องดีๆภายในเรือนจำแต่ระยะหลังก็จับข่าวทั่วไปมาอ่าน เสมือนหนึ่งว่าคุณสรยุทธ์นั้นได้ทำงานตามปกติอยู่ในเรือนจำนั่นก็คือ เรื่องเล่าชาวเรือนจำ นั่นก็คือเรื่องเล่าชาวเรือนจำเพราะนั้นเนี่ยเมื่อดู เกณฑ์ที่เดินมาถึง สิ้นปีและต่อเนื่องจนถึงต้นปีหน้าเกณฑ์ที่เดินมาถึงว่าเป็นอำนาจการพิจารณาของรัฐมนตรียุติธรรมเกณฑ์ที่คุณสมศักดิ์กับคุณสรยุทธ์มีความ เชื่อมโยงต่อกันในลักษณะที่พิเศษจึงฟันธงได้เลยครับว่าเร็วๆนี้มีความเป็นไปได้สูงจะมีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา มีความเป็นไปได้หมด เพราะถ้าเอาตามกำหนดจริงๆก็คือ2ปี8เดือนเนี่ยจะไปพ้นโทษเอาจริงๆก็ปี66นะ2ปี8เดือนเนี่ยก็ปี6ปีหน้า64 65ก็จะพ้นโทษประมาณปี66 2566แต่เชื่อว่า เรื่องของคุณสรยุทธ์จะถูกเข้ารับการพิจารณาโดยคุณสมศักดิ์ แน่นอน และรายงานข่าวที่ออกมาในลักษณะนี้ โดยพื้นฐานการทำงานวิชาชีพสื่อมวลชนเนี่ยเสมือนหนึ่งว่าเป็นการโยนหินถามทาง เสมือนหนึ่งว่าเป็นการโยนหินถามทาง ซึ่งเมื่อเข้าไปดูตามคอมเมนต์ตามความรู้สึก ของ ชาวเน็ตส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้คัดค้านนะครับ ก็ไม่ได้ถึงขนาดจะท้วงติง หรือต่อต้านหากจะมีการ พักโทษเป็นกรณีพิเศษสำหรับคุณสรยุทธ์ นั่นหมายความว่าพักโทษก็คือยังมีโทษอยู่นะครับแต่ไม่ต้องอยู่ในเรือนจำแล้ว ออกไปใช้ชีวิตได้เลยจะติดกำไร EM ก็ว่ากันไป หรือจะไม่ต้องติดเพราะยังไงก็มั่นใจอยู่แล้วว่าเขาไม่หนี ก็ติดตามตัวคุณสรยุทธ์ นู่นนี่นั่นไป แล้วก็ให้มารายงานตัวเป็นระยะระยะหรือว่าเป็นครั้งคราว เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าข่าวที่ออกมาเป็นลักษณะของการรายงานข่าวเป็นการโยนหินถามทาง ล่าสุดอธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกมาให้ความกระจ่างแล้วก็พูดถึงว่าเป็นอำนาจของคุณสมศักดิ์เทพสุทิน ทุกอย่างมันค่อนข้างชัดและลงตัว คุณสรยุทธ์ ถูกตัดสินลงโทษ เกือบ8ปี เอาเข้าจริงอาจจะติดแค่ปีเดียวนะครับเอาเข้าจริงอาจจะติดแค่ปีเดียวเท่านั้น ต้นปีหน้ารู้คำตอบแน่นอนครับ